สั่งยำกุ้งแห้งครับ มาชิมอีกเมเมนูหนึ่งของ ที่ ร้าน นี่เลยครับ ตี๋ข้าวต้มอุบล แก้มเบียร์ ดูคลิปตัวเอง บรรยากาศร้านครับ เข้ากันกับพวกหอมพวกอะไร ชาติโอเค นัวอร่อยดีครับ น่ากินกับข้าวต้มเดี๋ยวสั่งข้าวต้มมาแบบถ้วยครับ แก้มเบียร์อร่อย ช่วงนี้ก็มีแต่ข่าว ก็ น้ำตาเพิ่งหยุดไหลครับ ก็ สงสารกับ พี่น้องที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ กับ การสูญเสียวันนี้กับการ เกิด การปะทะกันระหว่างทหารไทยกับเขมร ถือว่ารุนแรงมาก ส่งใจให้กับ ผู้อพยพและก็ทหารไทยทุกคนครับ สงคราม ไม่มี ไม่มี อะไรที่ว่า สิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่แต่จะสูญเสียทั้งสองฝ่าย ก็อยากจะให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ คุยกันแล้วก็เจรจาให้จบลงโดยดี รวดเร็วที่สุดก็จะไม่เป็นปัญหาทางเรื่องของ ทางเศรษฐกิจ คำว่าสงครามไม่มีอะไรดีครับ เราต้องอยู่ด้วยกันได้ บรรยากาศครับ เดี๋ยวทานไปเรื่อยๆครับ อร่อยมาก